สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ หัวข้อคลิปวันนี้ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวให้พลังงานของพวกคุณช่วยตั้งหัวข้อให้กับแม่หมอแล้วกันนะคะก่อนอื่นแม่หมอมีต้นไม้มงคลนะคะ เขาจะเรียกว่าต้นไม้มงคลก็ได้ แม่หมอมีมารอบหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ แต่ต้นนี้จะเล็กกว่ารอบที่แล้วนะคะ 444 บาทนะคะ ต้นนี้จะเป็นกรีน จะเป็นฟลูออไรต์นะคะ แม่หมอไม่แน่ใจว่าฟลูออไรต์ใช่ฟลูออไรต์ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ ถ้าใครอยากได้นะ ต้นลาพิสลาซูลี่เนาะหินมหาสะท้อนของแม่หมอ แล้วก็ amethyst นะคะ 444 บาท ต้นละ 444 บาทนะคะ ต้นไม่ใหญ่มาก แล้วก็ราคาน่ารักมากๆ เอาไปวางตามจุดต่างๆ เพราะว่าเขาก็จะมีทองแดงอยู่ด้วยนะคะ ก็จะช่วยในการปรับพลังงานได้ด้วยนะคะ แล้วก็มาขอนี้อีกนิดนึงนะ ถ้า ใครกำลังตามหาซิทรีนนะคะ ใครกำลังตามหาซิทรีนคืออันนี้ก้อนใหญ่มาก ถ้าใครสังเกตของแม่หมอจะต้องมีตลอดนะ แม่หมอเป็นคนที่ถูกโฉลกกับ สีทอง สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โดยเฉพาะซิทรีนเนี่ย ให้พลังงานที่เป็นพลังงานของความมั่นคงอะหลายๆอย่างเลย แล้วก็ก้อนนี้มีเหลือบรุ้งด้วยนะ มีเหลือบรุ้งด้วย1616นะคะ เขาก้อนใหญ่มากจริงๆนะ ก้อนใหญ่มากเป็น tower นะคะเนี่ยให้ดู detail เขาก่อน1616นะคะ มีก้อนเดียวแล้วก็ เขามีเสน่ห์อ่ะแม่หมอบอกเลยว่ามีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในหินที่มาจากแม่ธรณีอ่ะทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก้อนนี้1414นะคะ1414นะคะ นี่เขาก็จะเป็นธรรมชาติของเขานะ มันไม่ได้แตกอะไรนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ ช่วงจังหวะที่เขาแบบว่าตัดหินน่ะเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ1414สวยทุกชิ้นมีไว้เหอะแม่หมอแนะนำเลยนะคะ มีไว้ตั้งไว้ที่โต๊ะทำงาน ตั้งไว้ที่ตรงไหนก็ได้อะแม่หมอรู้สึกว่า มันให้พลังงานดีๆอะซิทรีนอะ โอเค เรามาดูพลังงานของเรากันนะคะ วันนี้พลังงานของเราจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเอาก้อนหินออกก่อนนะ แม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณหนึ่งใบจาก ไพ่ สำรับนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ไพ่ที่แม่หมอใช้เนี่ยก็แม่หมอแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะในคลิป ตรงนี้นะคะ ก็สามารถดูได้นะ เข้าไปเลือกดูได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะแม่หมอขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบ เป็นยังไงกันบ้างช่วงนี้สบายดีกันไหมคะ แม่หมออยากถาม เพราะว่า แม่หมอรู้สึกว่า ถ้ามีใครถามเราว่าสบายดีไหมเนี่ย พลังงานของพวกคุณจะรู้สึกดี บางคนโดดเดี่ยว บางคนแบบเฮ้ยจะมีใครถามเราสักคนนึงไหมว่าเรารู้สึกยังไงบ้างอะ มีแต่แบกความรู้สึกอารมณ์คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยหรือแบก passion ตัวเอง แต่ไม่มีใครถามเลย เราก็มานั่งตบไหล่เราเลยว่าเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ แม่หมอขอถามคุณแล้วกันนะคะ นึกภาพแม่หมอนั่งตบไหล่นะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ถามอย่างนี้แล้วกันนะคะ เป็นห่วงนะคะ พลังงานของคุณอุ๊ยสวยงามอะ สวยงาม หมายเลข12ด้วยนะคะเป็นเลขแห่งจักรวาลด้วยนะหมายเลข12ในตอนนี้พลังงานค่อนข้างที่จะเรียบๆนะง่ายๆไปเรื่อยๆแม่หมอไปเรื่อยๆแต่ไอ้ความไปเรื่อยๆมันก็ไม่ใช่เหนื่อยๆนะไม่ใช่มันมีความพิเศษ มันมีความพิเศษ ในตัวของคุณด้วยมีความหลากหลายเหมือนคุณไปเห็นความหลากหลาย ของหลายๆอย่างหลายๆอาชีพ หลายๆพลังงานแล้วก็เข้าใจชีวิตได้ในมุมที่มันแตกแขนงออกไปได้เยอะมากๆจนทำให้เข้าใจว่ามนุษย์เนี่ยไม่ว่าจะเชื้อชาติไหนไม่ว่าจะเป็นเพศอะไร ทุกคนเหมือนกัน ทุกคนล้วนมีความทุกข์ความสุขทุกคนล้วนมี passion ทุกคนล้วนสิ้นหวังมีกำลังใจมีศรัทธา มีความสุขมีความทุกข์ทุกคนเหมือนกันคุณเห็นความ basic ในความไม่ basic อะความธรรมดาในความไม่ธรรมดาของมนุษย์ นี่ถ้าพลังงานของคุณตรงแบบนี้นะคุณไม่ธรรมดานะคุณกำลังจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ มันมีคุณค่า มากๆนะคะ การเห็นอะไรหลายๆอย่างการเห็นสัจธรรมความเป็นจริงเนี่ย เท่ากับเราเปิดตาที่3การเปิดตาที่3ไม่ได้น่ากลัวนะคะ ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ว่าจะต้องเห็นอะไรที่น่ากลัวเราจะต้องไปเจอชีวิตอะไรที่น่ากลัวนะการเปิดตาที่3คือการต่อมไพเนียลของเราทำงานนะคะตามหลักแล้วเราก็จะมีความ จะภาษาบ้านๆเลยอะฉลาดมากขึ้นในการใช้ชีวิตเนี่ยประมาณนี้เลยแล้วก็อยู่นอกเหนือสถานการณ์ได้ไม่ตกอยู่ในบุ่งแห่งอารมณ์และความรู้สึกอะถ้าเราตกอยู่ในบุ่งอารมณ์และความรู้สึกเราก็กลับคืนมาได้ง่ายๆนะคะดูอย่างพระพุทธรูปเนาะที่ท่านมีดวงตาที่3อยู่กลางหน้าผากอะถ้าการเปิดตาที่3ไม่ดี พระพุทธรูปจะต้องไม่มีเนาะพระศาสดาของเราแล้วก็อีกหลายๆหลายๆที่เลยที่มีตาที่3เทพต่างๆคุณเห็นไหมที่เขามีตรงกลางตาที่3ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะคะก็อย่ากลัวอย่ากังวลนะคะ อย่ากังวลกับคำว่าตาที่3นะคะแล้วมาดูว่าไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะคะอยากที่จะ สื่อสารอะไรวันนี้ ยังไงแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะไม่ว่าคุณจะมีความสุขดีอยู่หรือปกติธรรมดาหรือกำลังเจอสถานการณ์ความท้าทาย คุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวลำพังนะคะ The Sun ไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกก็เป็นไพ่แห่งความสำเร็จเป็นไพ่แห่งความสุขเป็นไพ่ของแสงสว่างเหมือนคุณเห็นแสงสว่างในชีวิตละ ในตอนนี้ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ไปถึงอะแต่เห็น ยังไม่ได้ไปสัมผัสใกล้ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเห็นน่ะเท่ากับพอคุณเห็นไพ่ The Sun ใบนี้นะเท่ากับคุณเห็นแสงสว่างในชีวิตคุณเห็นโอกาส คุณมีศรัทธาว่า คุณมีดอก กุหลาบสีทองอ่ะ มีดอกกุหลาบสีทองด้วย ใครจะได้เป็นเจ้าของวันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปของคุณเกือบ 100% แหละนะ เพราะว่ามีสีทองขึ้นมาเห็นไหม แสงสว่างสีทองจักระที่แบบมันเป็นความมั่นคง ความมั่งคั่งนะคะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากๆ มาดูต่อนะคะ The Tower The Tower แล้วก็2เหรียญอีกสัก1ใบนะคะ แล้วก็10ไม้เท้า10ไม้เท้า ไพ่อยากบอกอะไรเนี่ยไพ่อยากบอกว่า ในตอนนี้ คุณกำลังไปได้สวยอ่ะ คุณรู้ ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่นะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณรู้สึกได้ว่ามันจะต้องไปได้อ่ะ มันจะต้องไปได้สวย มันจะต้องใช่ นี่แหละ สิ่งนี้แหละ อย่างน้อยมันคือประสบการณ์ที่ฉันจะต้องจับมัน มันคือประสบการณ์ มันคือบทเรียนที่ฉันจะต้องผ่าน ไม่ว่าประสบการณ์นี้บทเรียนนี้มันจะพีคที่สุดในชีวิต มันจะดีที่สุดหรือมันจะใช่ที่สุดหรือเปล่า คุณไม่รู้ คุณไม่รู้เลยในอนาคต แต่คุณรู้แค่ว่าคุณจะจับสิ่งนี้ คุณรู้สึกดีกับมัน แต่คุณจะต้องผ่านบททดสอบแบบล้มลุกคลุกคลานพอสมควร มีอะไรที่ประหลาดใจอยู่เสมอๆ มีบางอย่างที่ทำให้คุณ เซอร์ไพรส์อยู่ตลอดไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีนะไอ้การที่แบบว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยก็คือ แม่หมอไม่ได้ห่วงคุณว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์ที่มันแย่ๆขึ้นมาเนี่ย คุณก็แค่รู้ว่าโอ้มันเป็นแบบนี้นี่เอง มันเป็นแบบนี้นี่เองไอ้ที่เขาบอกไว้มันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้ตรงนั้นแล้วถ้าเจอสถานการณ์ดีๆคุณก็มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหมือนคุณเห็นทุกกระบวนท่า เนี่ยคุณเห็นทุกกระบวนท่าแล้วคุณสนุกกับการใช้ชีวิตในช่วงนี้ ถึงแม้มันจะดูแบบ จะต้องใช้ความพยายามมากๆจะต้องใช้ทักษะ skill ความสามารถหรือความอดทนในตอนนี้นะแต่คุณก็พร้อม คุณก็พร้อมและบางคนแม่หมอว่าคุณเจอบาดแผล ที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยเจอบาดแผลความช็อกอะอะไรที่มันช็อกอะช่วงนี้ที่ผ่านมาเนี่ย มันช็อกแต่ว่าคุณเข้าใจ คุณเข้าใจเหตุการณ์คุณรู้ว่ามันคงเป็นปัจจัยที่ทุกคนที่เขาอยู่ในสายเนี่ยเขาต้องเจอ คุณเลยปรับ balance ตัวเองได้ นะคะปรับ balance ตัวเองได้ก็คือ2เหรียญนะถ้ายังปรับไม่ได้นะต้องปรับให้ได้ ต้องปรับให้ได้ว่ามันไม่ได้เป็นวันสุดท้ายของเราหรอก ในการ action ไม่ว่าจะอาชีพนี้หรือการจะทำอะไรแบบนี้มันไม่ใช่วันสุดท้ายมันมีวันพรุ่งนี้เสมอสำหรับเรา สำหรับคุณสำหรับอาชีพนี้ ถึงแม้มันจะบางคนรู้สึกท้อใจมันจะมีพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้อะไรก็แล้วแต่นะมันจะมีแรงต้านอะไรในใจอะอย่างน้อยคุณก็ได้ทำแล้วอย่างน้อยคุณก็ได้รู้แล้ว แต่ถ้าคุณเจอวิกฤตเจอปัญหาหรือเจอความท้าทายอะไรที่ผ่านเข้ามาในช่วงนี้ คุณผ่านไปได้แม่หมอขอบอกเลยว่าคุณผ่านไปได้แน่นอนเพราะอะไร เพราะความฉลาดของคุณเพราะความไม่ลดละความพยายามเพราะสติปัญญาเพราะคุณมีเป้าหมายเพราะไพ่ใต้สำรับเป็นหนึ่งดาบอะ ใต้สำรับหนึ่งดาบอะเท่ากับคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็แน่วแน่มากๆว่าลองกันสักตั้งหนึ่งสิ คุณเห็นน่ะว่าสิ่งนี้ที่เขาทำมันมีคนประสบความสำเร็จอะคุณเห็นแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีคนที่ประสบความสำเร็จในเมื่อในระหว่างทางที่ก่อนที่จะไปเจอไปอยู่ในช่วงของการประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะต้องเจออะไรเพื่อให้รู้อ่ะจะไม่เจอเลยอ่ะเส้นทางมันทุกเส้นทางมันจะง่ายเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบมันคงเป็นไปไม่ได้ คนที่เขาโปรยกลีบกุหลาบไปบนเส้นทางแล้วเขาไปเจอขวากหนามไปเจอก้อนอิฐก้อนกรวดเขาไปเดินบนนั้นมาแล้วทั้งนั้นเขาจึงรู้ว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบมันต้องทำแบบไหน คุณเหมือนมีความฉลาดในจิต มีสติปัญญาในการใช้ชีวิต ในการไตร่ตรองในการทบทวน คือมีทักษะในการใช้ชีวิตมากๆ ไพ่บอกไพ่ก็ confirm อ่ะใบนี้ก็ออกมา confirm อีกเหมือนเดิมว่าคุณจะต้องโฟกัสแบบชัดเจนเลยนะ เนี่ยการที่คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตในตอนนี้จะต้องโฟกัสแบบชัดเจนและแน่วแน่กับมันแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมเพิ่มทักษะ ใส่ทักษะใส่ skill ทุกอย่างอะอะไรที่มันเราจะต้องรู้อะคุณจะต้องรู้ทั้งหมดอะในอาสายอาชีพของคุณอะว่ามันมีตรงนั้นตรงนี้ข้อดีข้อด้อยข้อผิดพลาดจุดด้อยจุดเด่นต้องเรียนรู้ทั้งหมด เพื่อวันหนึ่งคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพนี้และโอกาสสูงมากๆเพราะพลังงานมันไปแล้วอะพลังงานไปแล้วพลังงานความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์อะมันไปแล้วแล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาเหมือนคุณสนุกกับการใช้ชีวิตนะคะเหมือนคุณสนุกกับการใช้ชีวิต หกไม้เท้าชัยชนะคุณ ไพ่ใบนี้มาแล้วก็แบบ confirm เลยว่าไม่ต้องห่วงนะในตอนนี้ การที่คุณเจอความท้าทายอ่ะไม่ว่ามันจะเป็นเหตุการณ์อะไรก็ตามนะมันคือบันไดแรกบันไดขั้นแรก ที่คุณจะก้าวข้ามไปสู่บันไดขั้นสุดท้าย และคุณปักธงไว้ข้างบน คุณนึกถึง เวลาปีนเขา มันจะต้องมีตีนเขาก่อนคุณจะต้องผ่านตีนเขาก่อนน่ะคุณจะกระโดด ไป ยอดเขาเลยมันเป็นไปไม่ได้อะคุณจะต้องค่อยๆไต่แล้วแม่หมอเห็นว่าคุณกำลังเริ่มไต่ละ กำลังเริ่มไต่ละพกธงอยู่ข้างหลังละธงที่จะไปปักข้างบนน่ะแล้วได้ปักแน่นอน คุณได้ปักธงแห่งชัยชนะของคุณแน่นอนนะคะเด็กถือดาบเรียนรู้เพิ่มเติมเรียนรู้ตอนนี้ฝึกทักษะเลยไม่ต้องสงสัยอะไรแล้วนะ คือไม่ต้องสงสัยไม่ต้องเอาแบบเขาเรียกว่าโชคชะตาละในตอนนี้นะคือตัดโชคชะตาตัดสายมูตัดอะไรทั้งหมดอะ เรียนรู้อย่างเดียวเรียนรู้เท่านั้นคุณจะชนะ คุณต้อง การเรียนรู้เนี่ยบางทีมันมาจากตำรับตำราด้วยส่วนหนึ่งแล้วมันมาจากประสบการณ์จริงๆแต่จากการที่คุณลงมาใช้ประสบการณ์จริงๆเลยเนี่ยส่วนหนึ่งและประสบการณ์เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญกับตำราแต่ตำราจะมามันจะขึ้นมาในหัวของคุณนะตอนคุณได้ประสบการณ์นั้นแล้วสมมติคุณเรียนตำราก่อนอย่างเงี้ยพอคุณไปลงสนามจริงอ่ะพอเจอเหตุการณ์นั้นปุ๊บตำรามันจะแวบขึ้นมาเลย ที่คุณไปเรียนรู้มันจะขึ้นอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองเนี่ย แม่หมอสัมผัสได้ถึงความมีปัญญาของคุณน่ะแม่หมอจึงใช้ ภาษาบ้านๆเนี่ยฉลาดมากอ่ะเป็นคนที่ฉลาดเรียกว่าฉลาดมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเป็นคนที่มีทักษะเป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่ามีความพยายามสูงและนี่แหละคือกลิ่นไอของคนที่ทำอะไรก็สำเร็จแม่หมอบอกเลย และชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลง คุณกำลัง transform ตัวเองในจุดนี้ถ้าคุณผ่านไปได้นะ จริงๆแม่หมอรู้สึกว่าคุณจะผ่านไปได้ถึงแม้คุณจะเจอแบบ อะไรที่มันเซอร์ไพรส์อะไรที่มันช็อกมานะ คุณจะผ่านไปได้แล้วเหตุการณ์ที่เซอร์ไพรส์เหตุการณ์ที่ช็อกคุณในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย แม่หมอว่ามันเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้คุณได้ save ตัวเองมากขึ้นได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ได้เรียนรู้ หลายๆอย่างมากขึ้นจนทำให้คุณเปลี่ยนได้ จากที่เคยคิดตามตำรับตำราเคยคิดตามในหัวแล้วมันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันจะต้องดีมันจะต้อง work ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอมาเจอเหตุการณ์จริงอ๋อมันเป็นแบบนี้คุณก็ไม่ย่อท้อคุณก็ไปต่อคุณรู้คุณเข้าใจแล้วคุณก็ไปต่อนี่แหละเป็นจุดที่จะแบบคุณจะเติบโตขึ้นอ่ะไพ่ Death คือไพ่แห่งการ transform เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงจากวันนี้เป็นเด็กน้อยในสายอาชีพนี้หรือคุณจะเป็นเด็กน้อยในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่แต่วันหนึ่งข้างหน้าคุณจะเป็นผู้ใหญ่คุณจะเป็น master คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายอาชีพนี้แน่นอนนะคะในสิ่งที่คุณทำอยู่นี้แน่นอนนะคะ ใต้สำรับเป็น Strength เนี่ยบอกได้เลยว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คุณไม่ธรรมดาคุณเก่งมากคุณเก่งมากคุณ ถามจริงๆคุณมองว่าคุณเก่งไหมแม่หมอว่าคุณน่ะรู้อ่ะ คุณน่ะรู้ว่าคุณน่ะเก่งคุณผ่านแบบ อะไรมาเยอะมากๆอ่ะจนทำให้รู้สึกว่า มันก็ต้องผ่านไปได้ ยังไงมันก็ต้องผ่านไปได้ มาไพ่อย่าบอกอะไรเพิ่มเติมค่ะ The Magician ก็มาตอกย้ำนะมา confirm ว่าเก่งมาก เก่งมากไม่ต้องห่วง ชีวิตนี่เป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องแบบจิ๊บๆเลยในการใช้ชีวิตหลังจากนี้นะเพราะว่าเข้าใจแล้วคุณถือกุญแจเห็นไหมคุณมีกุญแจสำคัญน่ะแล้วเป็นกุญแจแห่งความมั่งคั่งด้วยคุณเป็นกุญแจสีทองด้วย เอาจริงๆ ขอเอาจริงๆขอพลังงานนี้มา confirm อยู่เรื่อยๆนะพลังงานแห่งความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์อะพลังงานที่คุณรู้อยู่แล้วว่าที่คุณทำสิ่งนี้คุณจะ ทำมันได้สำเร็จ ทำมันได้สำเร็จและแม่หมอว่า คุณจะเป็นคนที่เดี๋ยวนะ คุณจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามือโปร มือโปรในการใช้ชีวิต มือโปรในการหาเงิน มือโปรในการมี ไม่ว่าเรื่องอะไรอะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองอะจากความรู้ความสามารถของคุณจากทักษะ The Magician กับราชินีถือเหรียญทักษะนำเงินมาให้กับคุณ การเรียนรู้นำเงินมาให้กับคุณ และต้องทุกด้านด้วยนะ The Magician นี่จะต้องทุกด้านเลยนะ คุณจะต้องสื่อสารรับสารสื่อสารทุกด้านเลย ทุกด้านเลย ดินน้ำลมไฟคือหมด ความคิดอารมณ์ความรู้สึก แบบเนี้ยมันจะต้องเก็บทุกอย่าง ในชีวิต ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร แล้วก็8ดาบ8ดาบกับราชาถือเหรียญจริงๆวันนี้พลังงานของคุณเนี่ย ถ้าคุณต้องการความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์แม่หมอบอกเลยว่า ได้แน่ ได้แน่ ได้จากอะไร ได้จากอะไร ได้จากความพยายามของคุณนี่แหละ คุณไม่ลดละความพยายาม คุณไม่ วันนี้กล้องแม่หมอไม่ค่อยโฟกัสเลย คุณไม่ลดละความพยายามโอ้ไพ่3ใบนี้ดีมากเลยนะ ไพ่3ใบนี้ดีมากเลย เดี๋ยว ขอให้กล้องโฟกัสหน่อย ไม่ต้องห่วงในช่วงนี้อาจจะเบื่อนิดนึง อาจจะต้องแบบ โอ้โห ฉันจะต้องใช้ความพยายามเยอะขนาดไหนแม่หมอ มันเยอะมากเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณมีคำถามแบบนั้นนะ บอกได้เลยมันไม่เกินความสามารถของคุณหรอก ไม่เกินความสามารถของคนเก่งแบบคุณ ไม่ได้ชม แต่ก็ชมนั่นแหละ <laughs> แต่ก็ชมนั่นแหละ แต่แม่หมอเชื่อได้ว่าคุณยอมรับความเก่งของตัวเองอะแล้วทำไมจะไม่ประสบความสำเร็จล่ะใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมไม่ต้องไปวัดอะไรกับใครนะ วัดตัวเองวัดใจตัวเองอะเนี่ยวัดใจกับตัวเองเลย ไม่ต้องไปวัดอะไรกับใครแล้วไม่ต้องไปวัดคุณค่า หรือวัดใจคนอื่นหรืออะไรเงี้ย วัดใจตัวเองก็พอ สู้กับความรู้สึกของตัวเอง สู้กับ แรงบันดาลใจ mindset ขบวนการทุกอย่างกับตัวเอง แล้วคุณจะชนะเหนือสิ่งอื่นใด มาไพ่ confirm อีกสัก3ใบนะคะ ไพ่ confirm อีก3ใบ <coughs> แม่หมอบอกว่าตาที่3วันนี้พลังงานคือดีมาก กล้องแม่หมอไม่โฟกัสเลย ตาที่3คุณเห็นไหมไพ่แต่ละใบที่เขาเป็นไพ่ของคนที่มีความรู้อ่ะ เป็นไพ่ของคนที่มีความรู้มีความสามารถ เป็นคนที่จะเป็นผู้นำคนอื่น เป็นครู เป็นใครก็ได้อ่ะ ที่จะคอยนำคอยบอกทางคนอื่นได้อ่ะ เขาจะมีตาที่3เนี่ย ถ้าเกิดคุณ สงสัยนะ ก็ให้ยืนยันไปเลยว่า คือมัน get อ่ะ คนที่มีตาที่3คนที่ตาที่3เปิดแล้วเนี่ย เป็นผู้นำแน่นอน เป็นผู้นำแน่นอน ไม่ว่าคุณจะเป็น ไม่ใช่ว่าผู้นำประเทศหรืออะไรอย่างนี้นะ เป็นผู้นำความคิด เป็นผู้นำ mindset ของคนในครอบครัว ของคนในองค์กร หรือลูกศิษย์ลูกหาต้องมี แบบนั้นเลย จะต้องเกิดมาลักษณะแล้วจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะ สวยงาม สวยงามมากๆ ชีวิตไม่ได้ ชีวิตอ่ะ มันคุณอ่ะรู้นะว่าคุณไม่ท้อนะว่าทำไมชีวิตฉันมีแต่อุปสรรคมีปัญหาเหลือเกินอ่ะไม่ คุณรู้สึกว่าชีวิตให้คุณค่ากับตัวคุณ คุณรู้สึกว่าชีวิตสวยงาม ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามมันสวยงาม มันทรงคุณค่า มันดี มันดีต่อใจ มันทำให้คุณได้ action มันทำให้คุณไม่หยุด ไม่ย่ำอยู่กับที่ ไม่ว่าจะล้มคุณก็พยายามที่จะลุกแล้วก็ไปต่อ พอไปต่อคุณอยากจะวิ่งมันก็ล้ม คุณก็ลุกแล้วคุณก็เดิน เนี่ยมันมีจังหวะการใช้ชีวิตที่สวยงามของคุณ นับถือ ขอนับถือเลยจริงๆนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะ <coughs> อีกใบหนึ่งในช่วงนี้มันก็จะต้องมีช่วงของอารมณ์และความรู้สึกที่เข้ามาท้าทายเยอะนะ ในวงจรการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยโอ้มีดวงตา มีดวงตา สปิริตเดี๋ยวบอกใบนี้ก่อน ใบนี้ ในการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ยนะ ก็คือ คุณน่ะ น่าจะมีพลังและมี power เยอะมากๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า มันใช่อ่ะ แม่บอกรู้สึกว่ามันใช่ เพราะว่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเหล่าสปิริตอ่ะเขาดูคุณอยู่ เขาดูคุณอยู่ เขาเชียร์คุณอยู่ เขาคอยปรบมือให้คุณอยู่ เขาคอยลุ้นคุณ คุณไม่เคยห่างสายตาเขาในช่วงนี้ แม่หมอรู้สึกว่าคุณทำอะไรที่พิเศษอะ สำหรับคุณ พิเศษมากๆ และคุณจะได้รับ ความมหัศจรรย์หรือถ้าจะเรียกว่าของขวัญก็ได้นะแม่หมอจะชอบเรียกว่าของขวัญ ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรก็ตามนะ แม่หมอเชื่อได้ว่ามันคือของขวัญที่พิเศษสำหรับคุณ ที่สปิริตของคุณไกด์นำทางของคุณเขากำลังจะมอบเส้นทางนี้และความสำเร็จนี้ให้กับคุณนะคะ ก็ไพ่ใบนี้ก็คือต้อง ระวังในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเอง ไม่ให้กิเลสอ่ะมันมาครอบงำเรามากจนเกินไปทำให้เราแบบหลุดไปหลุดเขาเรียกว่าหลุดไปอยู่ในความเป็นมนุษย์อ่ะ <laughs> เข้าใจไหม บางเพื่อนใหม่นะถ้าเข้ามานะหลุดความเป็นมนุษย์คืออะไรก็คือว่าเรามีกายกับจิตใช่ไหมบางทีเราอ่ะลืมตัวเราก็ใช้แค่กายอย่างเดียวอ่ะเราไม่ได้เข้าใจเลยเรามีจิตวิญญาณข้างในด้วยที่คอยนำทางที่เป็นผู้รู้ผู้เฝ้าดูอ่ะพอมนุษย์อ่ะพอร่างกายของเราเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยเจอปัญหาเจออะไรเราก็แบบไปตามมันอย่างเงี้ยก็คือหลุดความเป็นมนุษย์เยอะเกินไปดังนั้นก็ดึงออกมาบ้างว่า เราเป็นมนุษย์ก็จริงอ่ะแต่มันก็แค่ช่วงจังหวะมิตินี้ไทม์ไลน์นี้ภพภูมินี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เลยนะคะเหมือนได้สติอ่ะเหมือนเตือนสติคุณนะคะแล้วก็ไปต่อเถอะถ้ามันเจออะไรที่ท้าทายก็คุณไปต่อได้อยู่แล้วแม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะก็วันนี้คลิปนี้แม่หมอหวังว่า จะเป็นอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขนะแม่หมออยากจะส่งความสุขให้คุณทุกๆวันในพลังงานของพวกคุณแล้วก็ขอขอบคุณพวกคุณด้วยนะคะที่มีพลังงานอะไรที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายในช่วงจังหวะที่เข้ามาให้แม่หมอได้สัมผัสพลังงานของพวกคุณในทุกๆวันนะคะก็หวังว่าแม่หมอจะเป็นเพื่อนที่ดีให้กับพวกคุณนะคะเพราะพวกคุณคือเพื่อนที่ดีของแม่หมอจริงๆขอส่งพลังงานดีๆให้กับพวกคุณทุกคนนะคะมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณค่ะ